อุ้ยเป็นก่อเลย
ใส่
พุ่นให้เพิ่งเขาดง
ที่ใส่ละเบา
นี่เดี๋ยวมาเห็นพอดีนี่ อุ้ย
ใส่
นี่
โอ
อุ้ย
้ เป็นจุ่มอยู่ครับผม
เนียนครับ เนี่ยดินเลืองเงยหน้าขึ้นมาหรอวะสั่งกูดูอยู่พุ่นว่าสั่งแม่
โอ้ย ดอกใหญ่แห้งครับผม
เนียนครับ นี่ดอกน้อยเพิ่น
โอ้ยดอกนี่
อืมกันในดอกซ้ำนี่เบอร์นี้มั้ง
ข้างใต้ก็มีครับ
อืม สามดอกครับ
โอ
อุ้
ย้
ย
นุ่มนี่ครับผม
นี่ครับ ยุ่มนี่ก็หลายดอกอยู่ครับนี่ อืม กำลังกินแสบเลยครับซ้ำ อืมอุ้ยพี่
อาดอกอุ้ย
อุ้ย
เลี้ยงแถวสัตว์สาดอยู่ครับผม
เนียนครับ สวัสดีครับวันนี้เราพบมาพอกับสองเบาครับวันนี้สองบ่าวพายมาหน่อมาเขาปลาหาเห็ดอีกแล้วครับวันนี้
ครับผมวันนี้สองเมามาพิกัดเก่าเด้อครับผม
เมียนครับผมอำเภอภูสิงห์ครับจังหวัดศรีสะเกษของเราครับสองสางามนะเบาเนาะ
อุ้ยหนาวคักขนาดครับผม
เป็นมันหนาวพี่น้องเอ้ย แมนครับผมทางมาตามหลังหาเห็ดผึ่งเก้าครับ พอแล้วครับพี่น้อง
เข้ามา พอเลยครับผม
แมนเขามาพอเลยครับ อืม ดอกก็งามๆเลยครับนี่ มือกระสันพอมือพี่น้องเลย
หนาวแห้งครับผม
หนาวอู้ย ใหญ่บ่ล่ะนี่ ต้นแดง
แดงๆก็มีครับผม
นี่ครับ
ทั้งหนาวทั้งเย็นครับผม
เนียนครับ
เห็ดผึ้งไข่ครับ
อืมดอกงามๆเลยครับ
ครับอีกจุ่มนึง
นี่ครับ อุ้ยสองดอกต้นนี้
นี่เปิดไฟเด้อครับผม
เนียนครับ
บ่ได้แจ้ง
หกโมงกว่าแล้วครับแต่ก็ในป่าเนาะ
คุณบ่าวดอกหนึ่งพูน
นี่ดอกหนึ่งบาทพี่
โอ้ยดอกนี่ครับ
มึงที่ราคาเพิ่นครับ
คุณน่ะอ๊าด
หมองละดอกครับผม
เห็ดผึ้งแดงข้ามครับ
อืมกำลังจะเริ่มออกครับ
อ๋อเห็ดผึ้งข้าวปั๊มครับ
สองดอกครับผม
หนาวคักหนาวแน่เนาะ
เมียนเสื้อให้ก็จะบ่อยากเดินไปไหนเนาะหนาว
ครับ มีดอกหนึ่งครับ สองละดอกสองดอกครับ
เมียนครับพอได้ตื่มกันไปครับ
อืมดีครับ
ปอดเป็นมูเด้อครับนี่ อ๋อเราอยู่บ่เห็นได้นี่ <laughs> จะเป็นดอกดำคัก
แนมอยากแห้งครับผม
เนียนครับ
ไม่ใช่อีกแล้วนะ
อืมพูด
แกงแซ่บแกงหวานแห้งเด้อครับ
เมียนครับหน้าที่บัตร ดอกก็ต้องเป็นตะหัก
ดอกนึง
อีกอีก
ไหน มีอีกบ่
นี่ออกมือนึงครับ เห็นจำนี่แหละครับ
ยังหมานอยู่เด้อครับผม
แมน
นี่เขากำครับ ไปใส่นอหมูพวก
ยังดอกงามดอกแข็งดีด้วยครับ
ดอกกำครับ
อืม
ขาเป็นไงแห้งเนาะ
อืมพี่เด ก็ต้องสีออกอีดีแล้วครับนี่
แต่ว่าหนาวเนาะโอ้ยแห้งสิคัก
ลม แมน ลมหนาวแห้งมากพี่พี่พี่ เป็นจะสีไงบ่ไงดอกเนาะ
แม่นครับผม
พี่เฮ็ดของเขาเขาน้อย ไปว่า
อีกจุ่มนึงครับ
แมนครับ
ยังไงเติบอยู่ครับ
ดอกก็นั่งพอดีครับ
กำลังงามๆเลยครับผม
แมน ไปแกงแซ่บๆด้วยครับนี่ เห็ดชนิดนี้ก็หวานเนาะ
หวานแห้งครับผมคือจังข้าวกำนี่แหละครับ
แมน อีกชื่อหนึ่งเพิ่นเอิ้นเห็ดช็อกโกแลตครับผม
โอ้ย
อืม ดอกสำเนียงพอดี
ขาใหญ่แห้งเนาะ
แมนครับ
ขนาดดอกน้อยๆนึงครับผม
ครับ อืม อืม
เอาเบิดเด้อครับผม
อืม
เพราะว่าเพิ่นเริ่มเริ่มเริ่มหนาวแล้วครับผมเพิ่นก็บ่ใหญ่คือเก่าเนาะ
แมนเดี๋ยวเพิ่น เพิ่นก็สิแห้งไปครับ
แม่นครับ
ไปนะนี่ ตามนี้ก็ถือว่าพอดีอยู่ครับนี่ อืม ดอกงามขาเพิ่นแปลกๆเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นหนาวบ่
โอ
อุ้
ย้
ย
ยุ่มนี่ครับผม
นี่ครับ ยุ่มนี่ก็หลายดอกอยู่ครับนี่ อืม กำลังกินแซ่บเลยครับซัน อืม
ดอกน้อยโพดครับผม
แม่น
พี่ว่าเอาดอกพี่ว่า
สองดอกต้นนี้ ดอกหนึ่ง พี่สองดอก
พี่ครับทางพี่ก็มี
ก็ต้องขึ้นมาใหม่ก็มีนะ
เช้าปานนี้ยังมืดอยู่เด้อครับผม
แม่ครับ ในป่าเพิ่นสิทึบจังหน่อยเนาะ
ครับใต้ไฟพี่น้องเบิ่งเอาครับผม
มาหอนป่ามื้อเช้าก็ หกโมงครึ่งแล้วครับ
มีดอกนึง
เอ้า บ่เห็นได้นี่ดอกนี่ นี่ดอกพี่ โอ้ยอะไรรุ่นนี้เบิ่นพี่น้อง
ไอ้
พี่ดี
แม่นครับผม
เพื่อนจะขึ้นตาไว้เนาะ
บนขาเพิ่นเลยครับแตกทุกแกะแตกทุกเห็ดเด้อ
พี่นะครับ เพิ่นหนาวเนาะ
แม่นครับผม แม่นอยู่บ่เบาเห็ดระโงก
แม่นละโงกขาว
อืม
อื
โอ้
ม
อยากได้แบบนี้ล่ะครับ
อุ้ยเห็นตาด้วยเป็นอย่างนะครับนี่
แม่นครับ
สามดอก
โอ้สามสี่ห้าดอกโอ้ย
อุ้ยพี่ อุ้ย
เลี้ยงแถวละสวาดอยู่ครับผม
เมนครับ เอาอยู่บนดอกนี่
เอา
ครับบนไหนมาทางนี้เนาะมืออื่น
ไปครับ
เนี่ยโอ้เสือเพิ่นโอ้สีใหญ่บ่เนาะขันร่มจังสิ
คุณคุณว่าข้างใต้ก็มี
ไห้ ใส่ระบาย
นี่เด้
อ๋อ
เนี่ยไปนั่งเก็บไปนั่งครับผม
แมนครับ นี่ทางที่ก็มี มีใส่ขอน
มาย่างน้ำสองบามาครับผมมัน
ที่ได้อีกดอกนึง
พาพี่น้องหมุนปลาครับผม
สิล่มกุ้มเห็ดก่อนดิ ที่ดอกนึง เป็นขอนไม้
ไหน
เลย ดอกงามอยู่
ไหนนะ
ท่านเบิดดิ
นี่ใส่อีก
พูดข้างพูด
ใส่เคยหมุนเป็นเหี่ยวแท้
พูดพูด
<laughs> มันใส่มันกลัวอยู่ครับ
นี่ เป็นออกใหญ่เนาะ สองดอกต้นนี่ ที่ดอกนึง
อ้าวดอก ไปบ่ฮอด
นี่
ขาแตกครับผม ในท่ากิม
เหมือนทางกิน
ในท่าโลชั่น
หนาวมาแล้วโมเมนต์ขาคนในขาเฮกระเตะ นี่บ่
มันมีหลายอยู่เด้
พุ่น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 
ไป มามาครับผม
มางานมา พี่น้องว่าบ่ผ้าปีนเขากับผ้าหมุนเนาะว่าแต่
นี่ครับจุ่มหนึ่ง
จุ่มกันหลายดอกเติมเลยครับ
ยามใดสิเต็มเนาะครับผม ดอกมันบ่ใหญ่ปานใดครับผม
เสียงร่มพี่น้องเอ้ยนี่ดอกนึง
ข้างในเลย
โอ้ยตอนมาหลุดสูตรเท่าครับโอ้ย นี่บ้าง
ดอกซ้ำนี่กำลังแกงแซ่บแต่ว่า ควรจะเก็บเต็มตา
มันน่านเต็ม <laughs> น่านเต็มตายักขนาดเลยครับนี่ ดอกนี้ดอกน้อยแล้วก็บ่เอาครับผม
เฮ็ดผึ้งขาวน้อยครับผม
แม่นครับกำลังมาพอครับ แกงจะแซ่บแซ่บแล้วครับนี่
เดี๋ยวครับดอกนึง
พี่ดอกนึง
ใส่พี่เอาเลย ดีครับอีกดอกนึงครับ
ตอนเพิ่นออกเป็นห่มห่มใหญ่เด้อครับ
อืมดอกงามแห้งเนาะเนาะ
งามแห้งครับ นี่ดอกนึงบ้าง นี่ครับนี่นี่นี่พี่พี่
ไหน
<laughs> ย่างอ่อมกันหมดพี่น้องเลย
ญาติพี่น้องบ่เห็นครับผม
นี่ครับ
กระโดงตัวนี่
เงี้ยเขาดง
ครับเป็นแถวเลย
ยังขึ้นมาใหม่ก็มี ลืมที่มาจอบตรงไหมครับ
ดอกผู้แกงเลยครับตอนนี้
แมนครับ การตะปุอยู่ครับ ผลเขาน้อยครับ
เป็นหัวเหลืองเนาะ
หน้าแตกเวิร์ดครับ
ครับผม หัวใหญ่ครับคุณ
ผมไม่รู้ว่าเขาดงเนาะ โอ้ยลมก็แห้งแห้งพี่น้องเลย
หัวดำๆเลย
เมียนครับ
นี่ครับอีกสองดอกอีกสองดอก
นี่ครับ
อืมอืม
สามดอกครับ สีฟอเบิร์ดเหรอครับนี่
เนียนครับ
ล่มมาก อืม ผมมีดอกไงครับผม อืม ขาเพิ่งกระแตกแล้วครับ สองดอก ข้างหลังเป็นกัน
เฮ้ย
ใช่เลยพี่
มันออกใหญ่ครับผม ขาแตกเลย
เนียน <laughs> โอ้ ดอกได้กระดอกนั่นนะครับพี่น้องเลยขาแตก อุ้ย ดอกยังไงงามๆครับ ดอกนี้
นี่ครับดอกงามๆเลย
กำลังบานครับท้องเป็นขาวๆอยู่
สองสามดอกครับโอ้เป็นจุ่มอยู่
เมียนอู้พุ่นพุ่นพี่
อุ้ยเพิ่งเห็นนี่นี่
เป็นจุ่มนะครับตรงนี้พี่ อุ้ย คือน่านใหญ่เถอะเนาะ
เห็นบ่ได้ดอก
เป็นยัง
หนาว
เมียน หนาวซื้อขันบอลมนี่ก็ใหญ่อยู่ได้เปล่า
เงียนครับ นี่ขอหน่อยครับผม
เป็นน้อยครับ อุ้ยเป็นก่อเลย
ใส่
พุ่นให้เพิ่งเข้าดง
ที่ใส่ละเบา
นี่เดี๋ยวมาเห็นพอดีนี่
อุ้ย
เห็นไหม
โอ
อุ้ย
้ เป็นจุ่มอยู่ครับผม
เมียนครับ เนี่ยดินเลือเงยหน้าขึ้นมาหรอวะต่างกูดูอยู่พุ่นว่าจัง
พี่วะ
ถึงไหน
นี่บ่ ลองหน่อย นี่บ่
อยู่ ลองนี่ อืมของนี้เป็นจุ่มเป็นจุ่มนะครับ
พี่ครับ
อุ้ย ดอกกำลังพอดีเด้อครับนี่ นี่ นี่บ้าง ดอกน้อยแล้วเงินจงไว้เอามาอื่นครับ
พี่ครับข้ามพี่
เห็นไหม
โอ้ย ดอกใหญ่แห้งครับผม
เมนครับ นี่ดอกน้อยเพิ่น
โอ้ยดอกนี่
อืมกันในดอกซ้ำนี่เบอร์นี้มั้ง
ข้างใต้ก็มีเปล่านี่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 
ไหน เดี๋ยวนะอ๋อสองดอกมันต้นนี้
อืม โอ้ยเป็นก่อเลย นี่ครับดอกนึง
มาต้นนี่บ่ผิดหวังครับผม
คือครับ เรียงแถวหลัดฝาดอยู่
แม่นโอ้ย เรื่องไงไปหน่อยเนาะ
หนาวกว่านี้ก็ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่เนาะบ่าวเนาะ
แม่น นี่แหละดีแล้ว โอ้ยน้ำน้ำ
พี่ครับ
เนี่ย เขาแถวเสื้อน้อยๆเพื่อนนี่โอ้ยขันใหญ่นี่ไปเก็บอีกโดนครับนี่
ครับ
ขันไม่ใหญ่กะ
บ่ได้เก็บ
แม่น
คุณบ่าวดอกนึง
เอ๊ะ
นี่
คือบ่เห็น
นี่แหละครับ ผลงานของสองบ่าวครับผมมื้อนี้ ได้สองกระตาเลยครับผม
แม่นครับ
กระตาหนึ่งบ่ได้ถ่ายเด้อครับผมนี่
มีแต่เห็นเห็นก็เก็บครับนี่
เห็ดร่วมครับผมเห็นเห็ดหยังก็เก็บครับผม
แม่นเห็ดรวมเห็ดดินเห็ดแดงครับผม
ครับผม
เห็ดระโงกก็สองสามดอกเนาะ
แม่นครับตัวนี้สิเป็นตะกร้าเห็ดเป็นเป็นหยังมา
เห็ดผึ่งเขาดงครับผมเห็ดผึ่งเขาดงเห็ดผึ่งเขาน้อยครับ
ครับผมมีแต่เห็ดผึ้งแซ่บๆเลยครับผมมื้อนี้
แม่นครับ
โอ้
ก็ยัง
อลังการอยู่เนาะ
แม่นครับก็ยัง
ถ้าฮอดเวลาเพิ่นออกหลายๆก็สิเต็มป่าเนาะ
โอ้ยผมว่า ผมๆเรื่องนี้ได้หลายแท้แล้วครับผม
แม่นครับช่วงนี้ ก็คือปลายฝนต้นหนาวครับผมออกบ่หลายครับผม
แม่นครับผม
เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นสิกลับบ้านแล้วครับอากาศก็เย็นรักษาสุขภาพ
แล้วก็
ร่างกายเด้อครับพี่น้องสุขทุกคนครับผม
เป็นภูมิแพ้นะครับพี่น้อง
ครับบ่าวต้นก็เป็นบ่าวพุ่งก็เป็นมันครับผม
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็มีอย่างไรครับนอกจากคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเราทุกคอมเมนต์เด้อครับพี่น้องขันว่ามีพี่น้องคือสิบ่มีสองบ่าวนั่นนี่ครับผม
ครับผม
ในคลิปให้งามๆนี่ครับโอ้ยมันๆครับวันนี้
หมานคักครับผม
แก่ย้อนพี่น้องครับผมคอย support สองบ่าวมาเลยตลอดครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวจะขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันคลิปไหนคลิปใหม่อย่าลืมนึกว่าสองบ่าวจะพาไปใส่ครับผม
ครับผม
หากหน่อยๆหากนานๆเด้อครับพี่น้องอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากสองบ่าวครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นกับบ่าวพุ่มขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
ไปครับบัด
อ่ากลับบ้านครับ
กลับบ้านแล้วดีกว่า